อ่ะโอเคนะครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Back Alley Monster นะครับก็เป็นเกมอ่า Pokemon มือถือนะครับก็อยู่ใน store นะครับผมก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากอะไรตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดกันนะผมบอกเลยว่าเกมนี้นะฮะอ่าภาพสวยมากนะครับแล้วก็โมเดลตัวละครเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเนื้อเรื่องสนุกมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปนะครับรีวิวนะครับตัวอย่างภายในเกมกันนะครับผมคร่าวๆนะครับผมอ่ะเข้ามาถึงเราก็นะครับเลือกเซิร์ฟนะครับปกตินะครับผมนี่หลายๆคนอาจจะเคยเล่นหรือเปล่านะมันเคยเหมือนจะเคยเข้า store มาครั้งหนึ่งนะครับภาษาจีนอะไรสักอย่างนะมั้งอันนี้ภาษาอังกฤษแล้วนะครับผมอืมอ่ะเลือกตัวละครหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อนะครับผมเล่นเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับนี่ครับมันจะมาถึงมันก็จะให้เราแต่งตัวนะเออน่ารักมากนะครับผมพูดถึงนะเนี่ยฉากหลังเห็นปะเห็นตัวละคร Pokemon ข้างหลังปะมันมีการขยับตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมสวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเลือกชุดเลือกอะไรก่อนนะกันนะครับผมผมบอกก่อนเลยว่าเกมนี้นะครับมี Pokemon ให้เราเล่นประมาณเก้าร้อยตัวนะครับผมประมาณแปดร้อยเก้าสิบแปดตัวเยอะมากๆนะครับผมมีให้เราเล่นตั้งแต่ Gen หนึ่งนะฮะจนถึง Gen แปดเลยนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็โมเดลกราฟิกสวยมากบอกแค่นี้เลยนะครับผมไปเล่นกันนะครับผมมาก็ชื่อเกมนะครับ Back Alley Monster นะครับสามารถ search ได้ใน Play Store ไทยเลยนะครับผมอืมตัวเกมเนี่ยประมาณจิกหนึ่งได้มั้งไม่เยอะมากนะครับผมแล้วก็มาอัปเดตอีกประมาณสิบเจ็ดเมกนะฮะอาจจะตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ Plern Zone นะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะฉากเข้ามาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเหมือนเป็นเกม Pokemon ในเรื่องนะครับที่เราเล่นกันในพวก Nintendo พวกอ่า Game Boy อะไรพวกนี้นะครับแต่เป็นภาพสามมิตินะครับผมอ่ะแค่คุยเลเวลก็ขึ้นแล้วระบบเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบผสมผสานนะครับระหว่างเกมแบบ original นะฮะกับเกมกึ่งออนไลน์นะครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผมอ่ะเราก็อันดับแรกเลยเราคุย quest ก่อนเลยนะครับไม่มีอะไรนะฮะคุย quest อย่างเดียวนะครับเนี่ยเลเวลขึ้นแล้วเนี่ยกด quest ด้านซ้ายบนนะฮะเห็นไหมเป็นสามมิติสวยมากเลยนะครับภาพภาพอย่างสวยเลยนะฮะภาพสวยกว่าเกมที่เราเคยเล่นกันมาด้วยเนี่ยเกมนี้เป็นเกมนึงที่น่าสนใจมากนะครับผมอืม ลองไปเล่นดูนะครับผมอ่ะมาถึงเราก็จะให้เลือก Pokemon นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะมี gen หนึ่งนะครับฟูจิกิบานะเอ้ยฟูจิเดเนะนะครับผม แล้วก็ฮิโตคังเงะนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นเซนิกาเมะนะ ก็เลือกตัวที่ชอบนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมชอบอ่าฮิโตคังเงะเนาะ ผมเลือกธาตุไฟแล้วกันนะครับผม อ่าเราก็ได้ Pokemon คู่หูมาตัวแรกนะครับ อ่ะโอเค ถัดไปนะครับเขาก็จะให้เราสอนเอา Pokemon เดินตามเนาะ กด follow ได้นะครับ แค่นี้เองแล้วกดทำ quest ต่อนะฮะนะภาพสวยนะ ผมบอกก่อนเลยนะครับผมระบบเกมให้เล่นเยอะมากนะครับ บอกแค่นี้ อ่าถัดไปนะครับเขาจะพาเราไปอ่าในป่านะครับ ทุ่งหญ้าเนาะ ก็ให้เราอ่าบังคับนะครับ สู้ Pokemon เนาะ ระบบการต่อสู้นะฮะ ก็จะเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม เป็นแบบ turn based นะครับผม ก็เป็นการกดเลือก skill นะครับ เหมือนเกม original ดั้งเดิมที่อยู่ในพวก Nintendo อะครับ อ่า พวก Nintendo Switch อะล่าสุดนะที่เล่นกันอะ นี่ครับแค่นี้เองนะครับเลเวลขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมี stat อัพพลังนะครับ อ่า มีการอัพพัฒนาร่างปกตินี่ครับ กดไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ เขาจะสอนเรานะฮะ นี่ครับ วิธีการอ่าใส่ท่านี่ครับ เขาจะบอกเลยว่าเราเลเวลขึ้นปุ๊บ เราจะมีท่าใหม่เพิ่มเข้ามา Pokemon หนึ่งตัวจะมีอ่าท่า skill อยู่ที่ สี่ ท่านะครับ ผมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ อย่างที่เห็นนี่ก็คือเราได้ skill Ember มานะครับ เป็น skill ไฟท่าใหม่นะครับผม อืม ก็จำนวนการใช้ก็จะมีบอกด้วย ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ อ่าทำ quest ต่อนะครับผม ภาพสวยเนี่ย ก็จะเจออ่าเทรนเนอร์นะครับที่อยู่ตามทางนะ เราก็สามารถดวลกันได้ตลอดเวลานะครับ เราสามารถดวลซ้ำก็ได้นะครับ อืม อันนี้มันขวางครั้งแรกเราก็ต้องสู้ก่อนนะครับผม เขาจะส่งดาเนะมานะครับ เราเป็นฮิโตะเงะนะครับ เราก็ อ่าได้เปรียบกว่านะครับ ทางด้านซ้ายบนเนี่ยมันจะมีการกด auto กับกดอ่า up speed นะครับ เพิ่ม speed ความเร่งความเร็วนะฮะ แต่ว่ามันจะปลดตามเลเวลเนาะ เหมือนกับเกม Pokemon ที่เราเคยเล่นกันเนาะ อ่ะทำ quest กันต่อนะครับ ก็คุยกับพวกอ่าคนใน map นะครับผม อืม เป็น Open World ด้วยนะ มี map map ใหญ่มากแล้วก็เมืองเยอะด้วยนะครับ แล้วก็มีมี Pokemon ป่านะครับให้เราจับเยอะมากนะฮะ นี่ครับ อันดับถัดไปนะครับเขาก็จะสอนเราจับ Pokemon นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาจับ Pokemon กันครับ quest ก็คือ capture Pokemon ก็คือจับ Pokemon นั่นเองนะครับผม อ่ะก็นะครับ Pokemon ที่เราต้องจับก็คือพิกาชูนะครับ อ่ะเราจะได้พิกาชูเป็นตัว Pokemon ถัดไปนะครับผม ก็อันดับแรกเลยเขาก็สอนเราให้เราตีก่อนนะครับ ให้เลือดลด พอเลือดลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปาบอลนะครับผม เหมือนเกม Pokemon ทั่วๆไปเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ก็นั่นแหละ เลือดเหลือน้อยก็ปาบอลนะครับผม แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับเกม Pokemon นะ อ่ะเรียบร้อยครับเราก็จับปิกาชูได้นะครับ ก็เป็น Pokemon ตัวใหม่ของเราเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่คือ gameplay ของ อ่าเกมนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็ไปหาศาสตราจารย์นะครับ ก็คุยทำ quest กันต่อนะฮะ นี่ครับระบบก็ปลดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราสามารถที่จะกดอัปเกรดนะครับ ในส่วนของเลเวลอย่างรวดเร็วได้โดยการใช้น้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะครับผม อ่า มันจะได้เลเวลเท่ากับเพื่อนๆอย่างไวๆไง อ่ะโอเค ก็เดิน quest ต่อนะครับ เดิน quest สู้นะครับ กับเทรนเนอร์นะครับ ระหว่างทางได้เรื่อยๆเลยนะครับ มีเยอะมากนะฮะ เกมนี้นะครับ สู้เยอะมากนะครับ สนุกนะครับผม อย่างที่บอกแหละครับ มี Pokemon ให้เราเล่น อ่านี่ครับ คูณสองมาแล้ว เห็นไหมฮะ คูณสองมาแล้ว แต่คูณสามต้องรอก่อน คูณสามต้องเป็นระดับ premium card นะฮะ เป็นพวก วี ไอ พี นะถึงจะทำได้ เนี่ยแค่นี้เองครับ ประมาณนี้นะครับ โคตรง่ายเลยนะฮะ เกมนี้ ภาพสวย ระบบดีนะครับ เนื้อเรื่องแน่นนะฮะ Pokemon เยอะนะครับผม ภาพสวยเลยล่ะ อิสระในการเล่นมากนะครับ เกมนี้ ฉากเฉิกเรามีเปลี่ยนได้ด้วยนะ ฉากลงฉากหลัง เปลี่ยนสภาพอากงอากาศได้หมดเลย นี่เห็นไหม ร่างเล็กเซอร์ไนนะครับ ทำสภาพอากาศให้เป็น fairy พลังจิตได้นะครับ เพื่อเสริมสร้างครับพลังของตัวมันเองนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยดี อ่ะก็ไปในระบบ Benefits นะครับผมก็จะเป็นอ่ากิจกรรมนะครับ login แปดวันนะฮะ วันแรกเขาก็แจกเบ็ดตกปลาก่อนเลยนะฮะ ในวันที่สองเนี่ยนะครับ เขาจะแจก Pokemon ครับโพเทล่านะครับผม เบ็ดตกปลาเนี่ยเราสามารถที่จะไปตกปลาแล้วเพื่อจับ Pokemon ได้ด้วยนะครับผม ตามแม่น้ำลำธารทะเลอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับวันที่แปดนะครับ เขาจะให้คาปิกอนมาโคตรเก่งเลยตัวนี้นะครับผม เลือดเยอะมากนะครับนี่ครับ แล้วก็มีรางวัล level up นะฮะ อืมเหมือนเกม Pokemon ออนไลน์ทั่วๆไปนะ มีรับพลังกายนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้พลังกายในการเล่นกิจกรรมเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ กวาดล้างอะไรประมาณนี้นะฮะ กับเทรนเนอร์อะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากให้ทำเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้ ต่อมาครับระบบกาชาแน่นอนครับเกม Pokemon ต้องมีระบบกาชานะครับเขาให้สุ่มกาชาฟรีครั้งหนึ่งนะครับ นี่ได้เซนิกาเมะมานะครับ เป็น Pokemon อ่าระดับพื้นม่วงนะครับอ่ะเลเวลขึ้นแล้วนี่ครับ นี่ระดับ S เลยนะสำหรับเซนิกาเมะนะครับ ตัวใหม่ที่เราได้มานะครับ นี่อ่ะถัดไปนะครับผมก็เข้ามาที่ Pokemonเซ็นเตอร์นะครับ เราสามารถที่จะมาเพิ่มเลือดนะครับ กับคุณจอยได้นะฮะอืมก็จะทำให้พลังของ Pokemon เราพลังเต็มนะครับ ทั้งพลังเลือดแล้วก็พลังท่าโจมตีต่างๆนะครับ กลับไปคุยกับตัวละครกันต่อนะฮะเนี่ยแค่คุย quest เนี่ยวันแรกเนี่ยคุย quest เนี่ยเลเวลก็เกือบยี่สิบแล้วนะครับ ถ้าเกิดเล่นจริงๆนะฮะอ่ะระบบโซเชียลนะครับ ก็สามารถที่จะ add เพื่อนได้นะครับ add ทีละคนหรือ add ทั้งหมดก็ได้นะครับ นี่นี่คือเพื่อนเราเนาะระบบออนไลน์เลเวลขึ้นเลเวลสิบแล้วนี่ผมแค่เดินคุย quest นะครับเลเวลสิบแล้วนะครับ พลังกายนี่ทะลักไปสองร้อยกว่านี่ครับก็จะมีในส่วนของระบบเบอร์รี่ด้วยนะฮะเห็นไหมมีระบบเบอร์รี่ให้เรานะครับ ก็สามารถใช้เบอร์รี่นะครับ เอามาให้ Pokemon ถือก็ได้มันมันจะที่ผมเคยเจอนะก็เป็นโปรแกรมอ่าเบอร์รี่ฮิลอะไรประมาณนี้นะครับผมอืม อ่ะอันนี้ก็คุยนะครับ คุยเสร็จก็สู้นะครับ นี่ครับ มีระบบ auto ด้วยนะครับ เล่นไปเรื่อยมันก็จะปลดระบบ auto ด้วยนะฮะ เราสามารถที่จะให้มันเล่นให้ก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่อยากกดท่าเอง มันก็จะเลือกท่าที่ได้เปรียบศัตรูนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่า เฮ้ย ท่านี้จะถูกกับ Pokemon ฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับผม ก็จะมีในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ ปลดล็อกมานะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นพวกกระเป๋านะครับ เราสามารถที่จะเอา Pokemon ลากไปเก็บลากมาวางได้หมดนะครับผม ก็บรรจุคลังได้เป็นร้อยนะครับ ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอัพ rank นะฮะ ก็เวลาเราเล่นกับเทรนเนอร์เราจะได้การ์ดพวกนี้มาเนาะ แล้วก็การ์ดมาอัพ rank อัพสีได้นะครับเนี่ย อย่างสีขาวเป็นพื้นเขียวเห็นปะพอเราจะทำเป็นพื้นฟ้านะครับ เราก็ไปเอาการ์ดมาอัปเกรดนะครับ เหมือนเกม Pokemon ทั่วไปนะ อัพการ์ดนะครับ อัพ rank ของตัวละคร Pokemon เรานะครับ ถัดไปนะครับผม ก็คุยกับคนนี้ตาหัวล้านนี่ นี่ครับ ก็จะมีระบบ Inventory มานะครับ ก็จะเป็นการถือไอเทมนะครับผม อืม เห็นปะ เราสามารถที่จะให้ Pokemon เราถือไอเทมได้นะครับ ไอเทมก็มีเยอะแยะมากมายเลย เป็นร้อยชิ้นเลยนะครับ แต่ละชิ้นก็จะให้คุณสมบัติไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ บางอันถือแล้วเปลี่ยนร่างนะครับ เป็นร่างพิเศษ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบในส่วนของแฟชั่นนะครับ อืม เราสามารถที่จะ ตกแต่งตัวละครได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะ มาถึงนะครับ Pokemon นะครับ ในเกมนี้ครับ มีทั้งหมดนะครับ แปด gen ด้วยกันนะครับ เห็นไหมนี่ gen สองนะ นี่ gen สาม นี่ครับ นี่ gen สี่ เห็นไหมครับ นี่ gen ห้า Black White gen หก gen เจ็ด ก็เป็นอโลล่านะ แล้วก็ gen แปด นะครับ นี่กาล่านะครับ ก็มีทั้งหมด แปด gen นะครับผม ก็เป็นเสร็จก็ประมาณ Pokemon นี่ครับ แปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบแปด ตัวนะครับ ตีไปเลย เก้าร้อย นะ เห็นผมบอกครับ Pokemon ในเกมนี้มีให้เราเล่นถึง เก้าร้อย ตัวนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับผม อืม ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะฮะ ตัวตัวเกมทำมาดีมากนะครับ ละเอียดนะ อืม นี่ครับ นี่ก็จะมีระบบ Challenge นะครับ ก็ปลดล็อกตามเลเวลต่างๆนะ มันก็เป็นระบบพิเศษที่เราจะได้เข้าร่วมนะครับ ว่าจะเป็นด่านพิเศษ พี วี พี นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพวกกิจกรรมนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกการ์ดเติมเงินอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะได้ผลประโยชน์จากเกมนี้ครับ ได้สเก็ตบอร์ดมานะครับ เราสามารถขี่สเก็ตบอร์ด ขี่จักรยาน ขี่อะไรก็ได้นะครับ เนี่ย พอเราขี่สเก็ตบอร์ดนะครับ เพลง background มันก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เราจะได้รับรายวันนะฮะ รับไปเลย มีทั้งเพชร มีทั้งไอเทมนะครับ รายสัปดาห์ก็มีนะครับ รายเดือนก็มีนะครับ สำหรับสายฟรีสามารถรับได้ตลอดนะครับ รับได้ทุกวันนะฮะ อืม อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเติมเงินนะครับ สายเติม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมครับ Treasure Hunting นะครับ เป็นการหมุนนะครับผม หมุนวงล้อแหละนะครับ ก็จะได้ของ Unlimited นะครับประมาณนี้ มีหินเมกาด้วยนะครับผม ก็มีร่างเมกาด้วยนะครับผม นี่เป็นในส่วนของกาชานะ ก็กิจกรรมนี่ครับ อ่า ไอเทมสูงสุดคือ เอส เอส นะครับ เป็น Deoxys นะครับผม ต่อมานะครับ กิจกรรม เจ็ด วันสำหรับเปิดเซิร์ฟนะครับ ก็เป็นการทำกิจกรรม เจ็ด วัน แล้วก็สะสมรับเศษของบังกิรัตไปนะครับผม ก็เป็น Pokemon เทพอีกตัวหนึ่งระดับ เอส เอส นะครับผม โคตรเก่งเลยตัวนี้นะครับผม ก็มาลองทำกิจกรรมกันดูได้นะครับ กิจกรรมก็จะเป็นพวกการเล่นในแต่ละวันเนี่ยนะครับ มันก็จะปลดไปเรื่อยนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเงื่อนไขนะครับของมันเนี่ยคืออะไรนะครับผม เราสามารถที่จะมาทำได้นะครับ อันไหนที่เป็นเกี่ยวกับเติมเงินเราไม่ต้องเติมก็ได้ เราทำกิจกรรมในแต่ละวันก็พอนะครับผม แค่นี้ก็ได้รับแล้ว ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ เราสามารถที่จะเอาเอาทองนะครับ เอาเพชรมาซื้อของในร้านค้าได้ เป็นพวกโปเกบอล เบอร์รี่ต่างๆ ไอเทมอัปเกรด อุปกรณ์ต่างๆ หินวิวัฒนาการล่างก็สามารถที่จะมาซื้อได้ด้วยกันนะครับตรงนี้ รวมไปถึงจดหมายด้วยนะครับ เอานี้เป็นรางวัลนะครับ รางวัลออนไลน์ อันนี้ก็ซองจดหมายจะมีของแจกทุกวันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบเกมคร่าวๆนะฮะที่ผมจะมารีวิวกันในวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่อัปเดตมาค่อนข้างดี ก่อนหน้านี้ที่เคยเล่นเซิร์ฟจีนอะไรเงี้ย มันมีน้อยนะ รายละเอียดน้อยมากนะครับ ตอนนี้มันอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะนะครับผม อืม ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เข้าใจง่าย อ่ะ ก็จะเป็นการสู้นะครับ อันนี้เงื่อนไขคือเมื่อกี้ที่ผมดูข้อความเนาะ สู้เสร็จเราจะได้ Pokemon ด้วยนะครับ เป็นการสู้แล้วก็แจก Pokemon ให้เรา คิดว่าน่าจะได้เป็น ฟูจิกิดาเนะไม่ก็ริโอรุ โอ้โห มี skill ริโอรุโคตรเท่เลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมแนะนำนะ น่าเล่นมากๆเกมนี้ เนื้อเรื่องเยอะแน่นนะครับ สนุกมากนะครับ อ่า ต่อมานะครับผมจะพูดถึง อ่านี่นะได้ฟูจิกิดาเนะจริงด้วย ต่อมาผมจะพูดถึงแผนที่นะครับ ระบบแผนที่เนี่ยเราสามารถจิ้มเข้าไปได้นะฮะ ก็ข้างในก็จะมีทั้งแผนที่โลกนะครับ แล้วก็แผนที่ อ่า region นะครับ นี่ครับแผนที่โลกเราสามารถมองเห็นจุด อ่า กำเนิดจุดเกิดของ Pokemon ในตำนานได้ด้วยนะครับ แล้วก็แผนที่เล็กเนี่ย เราสามารถที่จะเดินจับ Pokemon ได้เลยนะครับผม กดคำว่า go เนี่ย อย่างยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ถ้าเกิดผมจะจับ อ่ะ ผมจับโลคอนก็ได้ ผมก็กด go ไป มันจะเดินไปตรงแหล่งที่มีโลคอนเลยนะครับผม เป็นพุ่งหญ้าใดพุ่งหญ้าหนึ่งใน map นี่แหละนะครับ เราแค่เตรียมโปเกบอลให้พร้อมเนี่ยเห็นปะมันจะมีอยู่สามตัว มีโกดักโลคอนพูลินนะครับ มีของให้เก็บด้วย อ่ามาแล้ว มีโอกาสเจอโลคอนไหมอ่าเจอโลคอนเลยนะครับผม เห็นปะ ง่ายๆเราก็สู้ไป อ่ะในเลือดเหลือน้อยแล้ว เราก็ปาบอลไป ก็เหมือนตอนที่เราจับพิกาชูตอนแรกเนาะ อ่ะโอเค คิดว่าน่าจะได้ อ่ะก็จะได้โปเกมอนใหม่มา อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ